สวยมาก อันนี้ดีมาก โคตรจึ้ง โคตรห้อง โคตรเลิศ โอ้
ไป ไป เดินไปเลย เงินอยู่เขาทางตะวันตกนะ ไปเลย ไปเลย
ว่านะครับ ขบวนรถผาแดงเนี่ยนะครับ งามนะครับ เพราะว่า
คือมันบอกถ่าย นี่นั่นแหละ ไม่ถ่าย ถ่ายเดินก็ได้
สวยมาก เลิศมาก ดี ถูก
เจ้าเป็นเจ้าของวัด
<laughs>
ผาแดงในขบวนสุดท้าย ขบวนพิเศษของเรานะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผาแดงนะครับ แล้วก็ ช่วง
เร็วๆ
ประสงค์นี่จัดงานใหญ่นะครับ ผมมางานลอยกระทงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว มื้อนี้จัดใหญ่ขึ้น เอาตบมือท่านนายกนะครับ นายกประสงค์ผู้น้อยใจใหญ่เด้อนี่นะครับ น้อยใจใหญ่ มาหลามาข้างๆ ข้างๆ พี่มา อย่าไปใกล้พ่อใหญ่เอ <laughs> พ่อใหญ่สาร อย่าไปใกล้มาทางพี่ดิ แต่พ่อนะครับ ลูกหลานเนาะ กินหยังก็รอลูก
ครับ
กินหยังก็รอ
กินปลาแดกบองนี่แหละ
<laughs> เอานะ กำลังกินปลาแดกบองเด้อ เอาไปผู้แทนจักพุกได้กันปลาแดกบองที่รอคือเขาเนี่ยนะครับ นะครับ เพื่องานประเพณีของเรานะครับ ขอขอบคุณคณะขบวนทุกขบวนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องกองเชียร์ให้กำลังใจนะครับ ถ้ามีคนให้กำลังใจกับบ่ม่วนนะครับ มื้อนี้มาทั้งมื้อนะครับ ถิ่มไฮ่ถิ่มนาเบิดละมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งขบวนก็ขอให้การจัดงานของพี่น้องชาวตำบลนาอุดม โดยการนำของท่านประสงค์นิกร